สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับรถ Subaru Forester ท่านใดที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่ครับ และอยากจะรู้ว่าเราจะทำยังไงให้ได้คุณภาพเสียงที่ดีมากยิ่งขึ้น วันนี้ครับผมขอแนะนำชุดอัปเกรดครับ ให้คุณภาพเสียงที่ดีด้วยระบบ DSP สไตล์เสียง เอส คิว นั่นเองครับ คันนี้ครับประกอบไปด้วยชุดลำโพงแบรนด์ดังนะครับ เจ แอล Audio เราติดตั้งทั้งหมด สอง คู่ด้วยกันครับสำหรับคู่หน้าและคู่หลัง ความแตกต่างของคู่หลังเราใช้เป็นลำโพง coax ลำโพงสองทางแบบรวมชิ้น ส่วนของคู่หน้าเราใช้เป็นลำโพงสองทางแบบแยกชิ้น ให้โทนเสียงในทิศทางเดียวกันครับ แต่คู่หน้าจะมี tweeter แยกออกจากกันมาให้แบบนี้ ติดตั้งคู่กันกับตัว Active Subwoofer with DSP ครับ จากทางค่ายบาฟุ้ง ให้ในเรื่องของรายละเอียดเสียงที่ครบถ้วน เพิ่มกำลังขับให้กับตัวชุดลำโพง เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูการติดตั้งและอัปเกรดคันนี้กันเลยครับขั้นตอนการติดตั้งลำโพงขั้นตอนที่หนึ่งครับ คันนี้เราได้ดีไซน์ฐานรอง spacer ใหม่นะครับสำหรับรถ Subaru Forester โดย spacer ตัวนี้ครับจะเข้ารูปแล้วก็ยึดในตำแหน่งเดิม รูเดิมของตัวรถทั้งหมดนะครับขั้นตอนที่สอง คันนี้เราได้ติดตั้งแผ่นซับเสียง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการเก็บเสียงให้กับเจ้ารถ Subaru Forester ครับ โดยวัสดุที่เราใช้นะครับ เราเลือกเกรดที่เป็นแผ่นอลูมิเนียมฟอยล์ผสมกับยางบิวทิวครับ ที่มีความหนาพิเศษช่วยในเรื่องของการลดเสียงรบกวนได้ดีครับ และยังลดอุณหภูมิความร้อนจากภายนอกด้วยครับ จากแบรนด์ของ Copper นั่นเองครับ และขั้นตอนที่สามครับ ติดตั้งลำโพง Woofer ของทาง เจ แอล Audio ครับ ขึ้นชื่ออยู่แล้วครับ เรื่องของการให้พลังเสียง Mid Bass ที่หนักแน่นลงได้ลึก ติดตั้งเข้ากับ spacer ที่เราติดตั้งเข้าไปก่อนหน้านี้ครับและชุดลำโพงคู่หน้ายังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับ มีการติดตั้งลำโพง tweeter เพื่อเพิ่มความสดใสและเพิ่มรายละเอียดเสียงที่ดีครับ เดี๋ยวตำแหน่งการติดตั้งลำโพงนะครับ เราจะติดตั้งใส่ไว้ข้างในคอนโซลด้านบนนั่นเองครับ มาถึงขั้นตอนการติดตั้งพลังเสียงเบสให้กับเจ้ารถ Forester แล้วนะครับ คันนี้เราเลือก Subwoofer ที่มีขนาดใหญ่ถึง แปด นิ้วนะครับ มาในทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้ และติดตั้งได้ตำแหน่งที่เหมาะสมครับ อยู่ที่บริเวณใต้เบาะผู้โดยสารฝั่งซ้ายนะครับ ซึ่งมีพื้นที่ค่อนข้างเหลือเฟือเลยครับ สามารถใส่ได้พอดีแบบนี้เลยครับ พร้อมทั้งมีการวายสายต่างๆนะครับ ให้เรียบร้อยแบบนี้เลยครับ Soundstage ของรถ Subaru Forester คันนี้ครับ ค่อนข้างครบครับ ได้เสียงที่มีความเป็น center นะครับ เหมือนมีเสียงนักร้องเนี่ยอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็มีเครื่องดนตรีประกอบซ้ายขวา รวมถึงชุดลำโพงต่างๆนะครับ ก็ช่วยเสริมทำให้การฟังนั้น surround มากยิ่งขึ้น มีมิติมากยิ่งขึ้นครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดครับ ที่สนใจอยากจะอัปเกรด system แบบรถ Forester คันนี้ครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยครับ ร้านของเรา Overhorn Sound Bangkapi Location เสรีไทยสามสิบสาม แล้วพบกันในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ สวัสดีครับ